ด่วน ตูนบอดี้สแลม แอดมิดด่วน แขนซ้ายชา บางนิ้ว บังคับไม่ได้ เมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคม ผู้สื่อข่าวรายงานว่านักร้องหนุ่มตูนอธิวรา หรือพี่ตูนบอดี้สแลม ต้องเข้ารับรักษาตัวด่วน ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า ตั้งแต่เมื่อช่วงค่ำของวันที่ สิบสาม ธันวาคมที่ผ่านมา จากอาการกระดูกคอกดทับเส้นประสาท ทำให้แขนซ้ายมีอาการชา นิ้วมือซ้ายบังคับไม่ได้เป็นบางนิ้วเบื้องต้นคณะแพทย์โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า เตรียมแถลงข่าวด่วนเวลา สิบหกนาฬิกา ที่ห้องประชุมชั้น ห้า อาคารเฉลิมพระเกียรติ โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ